สวัสดีครับพี่น้องครับ อาดผันยามเอาเฮ็ดงานแดดฮ้อนไร อ๋อตั้งแล้วๆพี่น้องจากเมียงหองมาแต่เด โอ้ อ่าได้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  ได้เฮียหรือยังน่ะไปอาบน้ำมาแต่เด ฮะ อาบน้ำมาแต่เดคือเปียกมันยอดเด้ ฮ้อนบ่มื้อเนี่ย
โอ้ยมันก็ฮ้อนทุกมื้อแล้วครับ
ที่ฮ้อนทุกมื้อดิ ไหวเปล่า ไปบ่บ้านไปบ่
วันใส่อีก
อ้าวหาเหรียญน้ำตัวน่ะ เนี่ยสองกิโลนี่ไหมเลยไป เอ้าก็เพิ่นบอกว่าวันบาทเดียวแล้วก็กลับมาโลดนะ ส่งงานเรียบร้อยครับ เวทีเครื่องเสียง รอกลับมาติดไฟพี่น้อง ไปหาเล่นน้ำจากบาทก่อนมาเนี่ย อันฮ้อนบ่ปานใดครับ บ่เมื่อยปานใดตั้งเวทีก็บ่เมื่อยปานใด ผัดไปเมื่อยไปเมื่อย อันแนวฉีดอันนั้น น้ำยาซักแห้งไหมพี่น้อง คือจังผสมแอลกอฮอล์นี่แหละ เฮ็ดงานไปก็ สืบเข้าไปโอ้ปากแห้งคอแห้งเบิด ครับ หายใจก็บ่ทั่วท้อง ครับ มื้อนี้ก็ตั้งสี่โมงครึ่ง แล้ว อ่าเที่ยง ยี่สิบกว่านาทีครับผม จะจบที่ชั่วโมงห้าสิบนาทีครับ ส่งแบบด่วนๆเลยเพราะว่ามันฮ้อนครับ ฮ้อนอะไร นี่ครับเนี่ยเหม็นน้ำชุด มันเหม็นน้ำยาไหมพี่น้อง ปีนนั่งร้านก็วินหน้าคว่างๆเลย ก็ยังเป็นลมเลย ครับย่างเข้ามานี่เหม็นอีกแล้ว ครับ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเรียบร้อยหมดแล้วครับ สายฟืนสายไฟอย่างทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว ติดเรียบร้อย ครับ ติดไฟประดับเป็นเหตุหน้าที่เหมือนกัน ครับ อาจารย์ที่กลับมา ตอนนี้หาเหลี่ยมหาลายไปเลยหาเหลี่ยมน้ำกันครับ เราหยุดรถเดี๋ยวว่าเดี๋ยวโทรหาแล้วอยู่
โอ้ยเอาขยะมาทิม ตาอยากเบิ้งได้เป็นหยัง เจ้าของแท้บ่
ฮะ
เฮ้ยเก็บด้วยลุ้น เก็บเป่า
ไม่รู้
เป็นนองให้นองมันว่าท่านเถอะ
น่าจะนะเอากุดเดก็ได้นะเป็นว่าตอนนี้
เขาใส่
เนี่ยอยู่หน้าน่ะสองกิโล
เบิ้งนะเบิ้งเป็น
บอแล้วไอ้ขี่รถคันนี้ละไป ขี่ออกไป ไอ้เบิ้งแป๊บเดียวบ่คือเขาก็กลับท่านนะ มีเวลาเยอะ แต่เพื่อนบอกว่าคันนี้เอาแค่ปลาก้อยนะว่านบาทเดียวแล้วก็กลับมารถนะ
เนื้อเนื้อเนื้อ
รถเจ้
เจ้าไปนำจ้ะบาทเดียว
ฮะรถเจ้มันนั่งเคลื่อนนะ
ไอ้เสียคำคนหลายไปได้เขาต้องไปเอง
ไปนำดีกว่าวะ
เป็นคนบ่เสียคน
ไปที่กัน
เตรียมนะ
เดี๋ยว ตัวกัน
เอา เอา
ไปน้ำไปน้ำ
เอาเอาเกียร์ไปเพราะได้เหยียบเนี่ย
น้องเนี่ย
โอ้พหาเอื้อนตะวันกัน อัน จะมักข้าวเหนียวเนี่ยใช่ป่ะ นี่พอป่ะล่ะ ติดเดียวเนี่ย <laughs> ย่ายไปอยู่ประดับบ่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดบุญมาจากหยังบูประดับ <laughs> เมื่อใดประดับเข้านี่โอ้ยเมฆหมอกเนี่ยมาดีกระดอกกระเดียแล้ว อ๋อ <laughs> โมเมนต์แต่จอยมีของดีบ่ว่าขอของดีแต่จอยได้แบบ เอาไปหาตะวันดู เอ้า หาเอิ้นป่าวันครับ ฮะขึ้นไปอย่างทั้งนั้นเขาคือห้ามผู้หญิงขึ้นรถ ฮะ อ้าว <laughs> ตะวันนอนได้นอนเนี่ยนะ ไป ไปแล้วแล้ว นี่นะรถนั่งปีอยู่เพียถ่ายไป พร้อมไปพร้อมไป เอาละไป ปิดปีกปิดนั่นเดี๋ยวโทรหามันอีกทีนึง เอาถามตะวันด้วยนะบักเอกที่ไหนนั่น จอยมีของดีหยังเฮ็ดงานบ่เคยถือแดดแต่เที่ยเนี่ย ผัดบ่หลับบ่นอนจังเนี่ยมันคือว่า แดดตั้งแต่นาทีแรกจน ฮอดนาทีสุดท้ายวะ โอ้เงินไหล เดี๋ยวผมสตาร์ทรถแป๊บเดียวหา ไออัพคลิปกันห้านาทีรู้เรื่อง
ที่ผมสัมภาษณ์
ประมาณเดี๋ยวโทรหาบักเอกแป๊บนึง
โอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าช่องนั้นคนติดตามคนไปดูบอสจะประมาณห้าหกหมื่น แล้วก็ ช่องผมคนบางสองหมื่นสี่สองหมื่นห้าเด็กเด็กหน่อยนะครับสุดยอดเลยครับ ไปบ้างว่ามันจะภาพสุดยอดพ่อบ้าน ครับส่วนไม่ใช่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ครับเพลงยังเนาะ ครับเด็กน้อยครับว่าโอ้ท่านผอก็ดีดีครับ มาเปิดห้องให้เด็กน้อยนอน ขอบคุณขอบพระคุณหลายๆครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องหามีหม่องเล่นน้ำเดี๋ยวไปหา บาทกัน ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ